ไหมคะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะคะ ไหนนะโม เออไหนนะโมไหนหูพับกัดแม่แงบแม่คะ อ๋อแงบแม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ แงบแม่เป็นแล้วเหรอคะ พามาช่วงนี้แม่จะพาเขามาอยู่ในห้องแม่นะคะ คือให้เขาอยู่ในที่กว้างๆบ้าง เขาจะได้แบบ ยืดเส้นยืดสายจะได้เดินบ้าง ถ้าว่าอยู่แต่ในกรงนั้นเขาจะไม่เดินเลย เขาจะนอนอย่างเดียวเลย ซึ่งแม่ว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะ แม่ก็เลยพาเขามานอนในห้องกลางวันเนี่ย คือถ้าเล่นกับเขาอ่ะ <coughs> เขาก็ตอบสนองนะคะ แม่ก็จะแบบใช้เวลาสัก พักหนึ่งในการเล่นกับเขาคือ ไม่อยากให้เขารู้สึกแบบว่า อ้างว้างหรือว่าอยู่เหมือนอยู่ในโลกมืดอ่ะ เพราะว่าคือเขามองไม่เห็นอยู่แล้วไง แม่ก็เลยไม่อยากให้เขารู้สึกแบบนั้น ทุกครั้งแหละเวลาป้อนอาหารเสร็จอะไรเสร็จก็จะเช็ดเนื้อเช็ดตัวก็เล่นกับเขาสักพัก แต่ยิ่งกลางวันในเดี๋ยวนี้คือแบบ ปล่อยให้ออกมาเดินมาอะไรแบบนี้ค่ะ เนาะ นี่ไหนคะ ถาม FC ที่หูพับน่ารักก็ยังครับ อันนี้น่ารักไหมครับจี๊ด <coughs> ใจแล้วละพันดูแล้ว เออมึง เขาก็ แม่เคยเอาอาหารยี่ห้อที่เขากินเนี่ยแหละค่ะ ไอ้ Royal Canin น่ะ ผสมกับ ไอ้น้ำนมเหลืองอะค่ะ นมแพะอะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วไปตั้งเอาไว้ใกล้จมูกเขานะ เพื่อดูว่าเขากินไหม เขาดมแต่เขาไม่กิน แต่ถ้าป้อนกับสลิงนั่นคือเขากิน แต่ให้เลียกินเองไม่กิน น้ำก็เหมือนกัน ต้องป้อนกับสลิง คือดูแล้วว่านโมคงจะ ไม่กิน นโมอะ หูพับคงจะไม่กินเองแล้วค่ะ ต้องป้อนนะถึงจะกิน พูดถึงเลยนโมความที่กังวลใจเรื่องนโมว่า จะถูกตัดขาไหม คือแม่ก็ไม่ได้กล่าวโทษคุณครูหรอกนะคะ คือแกก็หวังดีที่เอานโมไปดูแลนะคืออยากจะช่วยแบ่งเบาแม่ไง แล้วก็ เด็กๆอ่ะตอนแรกมันก็เข้ากันได้ดี แต่ว่าในวันที่เกิดเรื่องอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงทะเลาะกัน มันถึงฟัดกัน จนว่านโมได้เลือดจากขาที่แบบแห้งลงแล้ว กลับกลายมาเป็นเวอะหวะ เลือดพล่านไปหมด แล้วเหมือนแบบว่าแผลน่ะ คือถ้าว่าพอมันกลับมาเป็นอีกรอบน่ะเหมือนกับมันดาวลงแล้วอะค่ะ มันจะทำให้การรักษานะมันค่อนข้างที่จะเห็นผลช้ากว่ารอบแรก อันนี้คือสิ่งที่หมออธิบายให้แม่ฟังอะนะคะ หมอก็บอกว่าต้องดูประมาณ 4-5 วันอะว่าแผลมันจะลดการอักเสบลงไหม มันจะแห้งลงไหม ซึ่งถ้ามันไม่แห้งลงน่ะ หมอเขาก็ต้องคุยกันอีกทีในเรื่องที่จะตัดขาน้องออกเพื่อไม่ให้เนื้อมันเน่ามากไปกว่านั้นน่ะนะคะ แม่แบบกลัวไงกลัวจะเป็นเหมือนไอ้ดำนะ แต่ใจก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย เนี่ยลูก แต่คนนี้เขาดีขึ้นดีขึ้นแล้ว น่ารักมากขึ้นทุกวันเลย น่ารักมากขึ้นทุกวัน เอ๊ะ เสียงเล็กเสียงน้อยนี่คนนี้ เนอะ เสียงเล็กเสียงน้อยนี่ ครับลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอก FC เลยรักหูพับด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ นะโม นะโมอ่ะหูพับเป็นลูกของ FC ทุกคนนะครับ ที่จริงก็เป็นแมวที่หน้าตาน่ารักนะคะ หูพับเนี่ย นะโมก็หน้าตาน่ารักนะ นะโมน่ะ หน้าสั้นๆกลมๆ น่าเอ็นดูนี่ <laughs>